ก็คิดว่าเห็นด้วยนะคะที่จะผันน้ำที่เหลือจากอ่างพระสะทึงลงมาในอ่างสียัดนะคะเพราะว่าน้ำที่เหลือใช้จากอ่างพระสะทึง ล้นไปไหลไปท่วมที่กบินประจำนะคะทีนี้ตอนนี้ที่ดิฉันทราบมานะคะ ทางพื้นที่ของ วังสมบูรณ์นะคะตอนนี้ มีคนคัดค้านกันเป็นจำนวนมากที่ไม่เห็นด้วยตอนนี้ก็เลยอยากจะฝาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือกรมชลประทานนะคะ ให้ความรู้ความเข้าใจกับพื้นที่หรือยังคะว่าประโยชน์ของการที่จะผันน้ำมาอ่างสียัด มันมีประโยชน์อย่างไรเพราะทุกคนเชื่อว่าทุกคนก็ต้องหวงแหนนะคะทรัพยากรน้ำของตนเองนะคะเหมือนกับดิฉันเองดิฉันก็หวงไม่อยากจะให้น้ำเนี่ย สูญเสียไปแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นประโยชน์เขาก็คงคิดว่าน้ำที่เขาจะผันลงมาอ่างสียัดเนี่ยเขาจะต้องเสียผลประโยชน์นะคะก็อยากให้ทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไปประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับพื้นที่ด้วยเพราะไม่อย่างนั้นนะคะเขาก็จะต้องคัดค้านแน่นอนนะคะแล้วก็ เจ้าหน้าที่ บุคคลที่เขาอนุรักษ์ทรัพยากรพวกสัตว์และพันธุ์พืชนะคะ ตรงนี้ต้องคุยกับเขาให้ชัดเจนนะคะว่าถ้าเราทำอุโมงค์นะคะอุโมงค์ที่มันสั้นที่สุดต้นทุนจะน้อยที่สุดและเราก็ผันน้ำมาได้มากที่สุดนะคะมันจะได้คุ้มค่าตรงนี้ มันจะมีผลกระทบกับสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยังไงนะคะเพราะดิฉันเคยคุยกับวิศวกรนะคะว่าผลกระทบกับการ ขุดอุโมงค์เนี่ย มันเป็นยังไงนะคะเขาบอกว่าถ้าสมมติขุดอุโมงค์เนี่ยการระเบิดปากทางเข้าไป ตรงนี้จะต้องมีผลกระทบแน่นอนเพราะว่าตรงนี้ป่าจะเสียหาย แต่ว่าเราขุดอุโมงค์ไปเนี่ยมันไม่ถึงรากพืชนะคะก็จะไม่กระทบกระเทือนกับรากพืชแต่จะไปเสียหายอีกทีตรงจุดที่ระเบิดออกของอุโมงค์นะคะตรงเราก็ คุยกันนะคะว่ามันเป็นไปได้ไหมนะคะถ้าสมมติว่าเรายอมให้ ขุดอุโมงค์นะคะแล้วจุดที่เสียหายของบริเวณอนุรักษ์พันธุ์พืชเนี่ยพวกเราบอกว่าน้ำก็เอาไปใช้เราได้ค่า CSR เราจะไปช่วยกัน บำรุงและปลูกป่าบริเวณที่มันเสียหายให้อะค่ะตรงนี้ก็ขอเป็นข้อเสนอนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ก็มี
เยี่ยม
ประเด็นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับก็คือในส่วนของการเห็นด้วยกับการ
เอาอะไรครับเซ็นเลยเซ็นเลยอยากรู้ชื่ออยู่
ผันน้ำลงในคลองสียัดนะครับแล้วก็ในพื้นที่วังสมบูรณ์เนี่ยยังมีคนที่
พี่สาวพูดดีมาก
เป็นกังวลอยู่ในเรื่องนี้นะครับอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับซึ่งอันนี้ขออนุญาตชี้แจงในประเด็นนี้เลยนะครับว่าพรุ่งนี้เองนะครับมีการประชุม เช่นเดียวกับวันนี้นะครับเป็นเวทีปฐมนิเทศที่อำเภอวังน้ำเย็นซึ่งกลุ่มเป้าหมายก็คือพื้นที่ของอำเภอวังสมบูรณ์แล้วก็ในส่วน วังน้ำเย็นเนี่ยได้เข้ามาร่วมนะครับ ก็จะมีการนำเสนอข้อมูลในชุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ๋อขออนุญาตครับไม่ใช่พรุ่งนี้นะวันที่ 27 ครับวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 27 นะครับพรุ่งนี้เว้น1วันนะครับวันที่ 27 เราจะจัดเวทีแบบนี้นะครับในการประชาสัมพันธ์แล้วก็สร้างความเข้าใจข้อมูลชุดนี้นะครับกับพื้นที่ที่ท่าน
ที่ ที่ชื่อสุรภาเหรอครับ
กังวลกันด้วยนะครับใน
ค่ะ
สุรภา
ส่วนของความห่วงใยด้านสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ
เกษตรกรรม
เรื่องของกระบวนการก่อสร้างนะครับ
สุรภา
ก็อาจจะทางทีมงานอาจจะขออนุญาต
นามกุลอะไรครับ
การันพิลมค่ะ
รับฟังในคำศึกษา
การันพิรมโอเคสุรภาการันพิรมเกษตรกรนะครับอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ข้อมูลนี้ให้ชัดเจนนะครับใน ว่า
พระราชเนาะโอเคครับ